ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆน้องๆทุกคนนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะครับผม พี่เพื่อนๆคนไหนเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ครับนี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับผม ครับ มาชมเลยนะครับผม ครับเหรียญแรกครับ ของเดิมๆจากวัดนะครับผม นะครับ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผม พระเทพวิทยาคมคูณนะครับ ปีห้าสามนะครับผม ครับเหรียญสวยๆเลยครับผม ที่คนไหนสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับผม นะครับ ต่อโค้ดนะครับ ครับนั่นหมายเลขนะครับผม ปีห้าสามนะครับเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ที่คนไหนสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับ เหรียญนี้ก็เอาที่ สามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับผม นะครับ หลวงเสมาหลวงพ่อคูณนะครับ ปีห้าสามนะครับ สามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับผม โอเคครับ ต่อไปก็เป็นอีกรุ่นนึงนะครับผมนี่ครับ เทพประธานพรนะครับผม วัดบุไผ่นะครับ เป็นทรงอย่างนี้นะครับ นี่เดิมๆจากวัดเลยนะครับผม ของเดิมนะครับ ที่คนไหนสนใจแอดไลน์มาสอบถามได้ครับนี่ครับ ต่อโค้ดนะครับผม ทองแดงสวยๆนะครับหลังเป็นอย่างนี้นะครับ ปีห้าแปดนะครับต่อโค้ดลานหมายเลขนะครับ เทพประธานพรนะครับผม ที่คนไหนสนใจแอดไลน์มาสอบถามได้ครับ เดี๋ยวนี้ก็ที่สามร้อยบาทเหมือนกันนะครับพร้อมส่งนะครับผม โอเคครับ ต่อไปก็เป็นเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นกลมนะครับหลังเป็นพระพรหมนะครับอย่างเงี้ยครับ ครบรอบแปดสิบปีอะไรนี่แหละครับ ครับผม เดี๋ยวนี้ก็ที่สามร้อยบาทเหมือนกันนะผมพร้อมส่งนะครับ พี่คนไหนสนใจก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับ สามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับโอเคครับผม ต่อไปก็เป็นเหรียญ นี่ครับ เหรียญคนถุงโภคทรัพย์นะครับหลวงปู่ศรีสุโธนะครับ ออกที่เขาชะโนดนะครับอุดรธานีนะครับ พุทธาภิเษกปีหกสิบนะครับผม น่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ นี่ผมก็ขอที่สามร้อยบาทครับ พร้อมส่งนะครับผม พี่คนไหนสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับ สามร้อยบาทพร้อมส่ง โอเคครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผม ขอบคุณครับ